ก็ขอกราบสวัสดีวัยรุ่นที่เป็นร้อนในแบบผมตอนนี้ด้วยนะครับเจ็บปากมากเลยอ่ะเหี้ยเป็นร้อนในอ่ะเออเออช่างมันเรื่องร้อนในนะทุกคนนะวันนี้มาจัดมาจองเวหนึ่งอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะก็มาดูกันว่าจะได้จะปั้นได้จะเจ๊งจะปังจะซวยจะโป๊ยจะง่าวอะไรก็ช่างนะทุกคนนะมาลองเล่นกันดูเลยนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะวันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาของโบนัส สามนั่นเองโบนัสสามคืออะไรโบนัสสามก็คือเป็นอ่าตัวกลุ่มนะทุกคนนะที่จะแจ้งเปอร์เซ็นต์เกมทำให้เรารู้ว่าเกมไหนเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์การแตกการจ่ายเท่าไหร่ในตัวกลุ่มก็อาจสามารถพูดคุยนะทุกคนนะแลกเปลี่ยนสอบถามข้อมูลเทคนิคอะไรได้ต่างๆนานาอย่างมากมายเลยใครสนใจที่อยากจะเข้าแล้วก็สามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์แรกของผมได้เลยนะผมจะปักหมุดเอาไว้ให้เรามาทำการเริ่มเล่นกันเลยกดไลค์กด subscribe ทีนี้ด้วยนะเออทุนห้าร้อยหกสิบหกบาทเลยนะ <laughs> มาด้วยนะเออเป็นสิบนะว่าไง โอ้ มัน คือมาจองอะไม่ค่อยไม่ไม่โดยเฉพาะจองหนึ่งเนี่ยไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่คือแบบว่าคือมันดูทีมันเอาเรื่องอะคือแบบว่ามันเอาเรื่องจัดๆเลยคือมันไม่ค่อยจ่ายแล้วช่วงเนี้ยคือแบบ ไอ้ยาแบบว่า กูตายดีกว่ากูเล่นมืออะไรเงี้ยคือพอกูเล่นมือกูก็ตายอยู่ดีเก็ตป่ะเออแบบว่า ไอ้เหี้ยเดาใจเอาเดาอารมณ์มันค่อนข้างยากนะสำหรับมาจองเนี่ย เออ มาเลยแต่ก็ค่อยปั้นไปเนี่ยทุกคนนะ เนี่ยแหละค่อยๆดูค่อยๆดูนะนู่นนะอย่าไปรีบร้อนนะอาจารย์ทั้งหลายเอ๋ย เรามาดูกันเลยนะเอิงเอ๋ยว่าจะได้หรือเปล่ายังไม่ได้ครับโอ้โห เอออะไรครับวันนี้ เล่นยากสัตว์เลย มาเป็นสิบแล้วไง ยังไงพี่ก็เทพโอเค ยังไงดูแล้วยังไงต่อยังไง ยังไงอะไรยังไงทำไมต้องพูดยังไงเอาพูดยังไงอีกแล้วเอาพูดอีกแล้วยังไง <laughs> มาเลยสี่ร้อยโอ้โหคือแบบ แบบมันไม่เทพเลยนะแบบนี้คือมันไม่เทพเลยนะคือแบบถ้าเอาจริงๆก็คือแบบว่ามันต้องคอมโบแล้วคือบอกเลยไม่อยากเล่นมันจองเพราะอย่างเงี้ยไอ้เนี่ยงงเงแล้วเนี่ย มันดูดเก่งอะทุกคนคือแบบเอาแบบมันทำให้พูดไม่ออกอะ คือรู้ไหมดิ สี่ร้อยรู้แล้วจากห้าร้อยเกือบหกร้อยนะสองร้อยบาทภายในสองนาทีไอ้เหี้ยใจตามปืนชิบหายเลยกูผัดกะเพราจานหนึ่งยังไม่เสร็จเลยนะ โอ้โหเพื่อน แดงสวยงามเลยสองกลมมาสามกลมห้ากลมก็ไม้ต่อ อะไรก็ไม้ต่ออะไรก็ไม้มาฮ่าฮ่าอาโรอาโรโฮโฮอาริอาริ หมดแล้วหมดแล้ว พอแล้วทุกคนมา ไม่มีอะไรพูดถึงเลยมาจองนะตอนนี้นะทุกคนนะอ่ะผมขอถามแล้วกันช่วงนี้ใครโดนเกมอะไรเส้นหยอกบ้างโดนเกมเฮียอะไรดูดบ้างก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะอยากรู้เหมือนกันคือแบบว่าคือเล่นเกมอะไรไม่ขึ้นเลยเว้ยเดี๋ยวนี้ pg คือแบบปุ๊บ พวกอกเดียวกันเนาะเข้าใจได้ขนาดนี้วิวเปอร์เซ็นต์ใน bonus time นะทุกคนนะคือแบบยังเล่นกูเลยอ่ะ เออ bonus time นะทุกคนนะใครอยู่ในกลุ่มอยู่แล้วนะทุกคนนะแล้วมาดูคลิปนี้ก็บอกไว้ก่อนนะว่า bonus time ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแค่แค่ช่วยเพิ่มและช่วยบอกเปอร์เซ็นต์การแตกนั่นเองทำให้เรารู้ว่าเล่นเกมไหนเนี่ยช่วงเวลานั้นๆอาจจะดีที่สุดนะเล่นตาม bonus time มันดีแต่ว่าอ่าบางทีไม่ต้องตามตลอดหรือว่าไม่ต้องเล่นแต่เปอร์เซ็นต์ที่เกมมันสูงๆตลอดก็ได้นะลองโยกไปเล่นเกมอื่นดูบ้างหรือว่าเล่นเกมเปอร์เซ็นต์ต่ำๆดูบ้างนะมันก็อ่ามีสิทธิ์ได้อยู่เช่นกันนะทุกคนนะมา เลย ไป ห้าสิบรอบเลยตายมันตายวัว ตายเอาตาย กะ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 กลัวที่ไหน อืม อืม มามาแล้วอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวีไอ้เหี้ยวีไอ้สัส โอ้ โอ้เกือบตาย โอ้เขาจะไม่กับกูเลย โอ้ยเหี้ยเมื่อกี้เหลือเท่าไหร่อ่ะ เมื่อกี้เหลือเท่าไหร่อ่ะไอ้เหี้ยเหลือไม่ถึงร้อย กูเข้าฟรีเป็นสิบนี่นี่อันนี้คือข้อดีสำหรับคนที่สู้เนี่ยไม่ถอยนะนู่นนะนี่คือข้อดีนะทุกคนเนอะดูไว้ด้วยนี่คือข้อดีคือยังไม่ตายง่ายเว้ยต่อให้ดูดแค่ไหนอย่ามาหวังเลยว่ากูจะลดเบสให้มึงอะเพื่อน ไม่มีทางเออกูตายเป็นตายคนอย่างกูลูกผู้ชายตัวจริงชาติถือไม่ยอมแพ้อยู่แล้ว เออดูดแค่ไหนก็เอากูไปหมดไม่ได้หรอกเห็นป่ะเออเนี่ยไม่ได้โม้เลยนะไม่ได้โม้เลยอยู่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  โอ้สองร้อยอ่ะ แต่ฟรีมันจ่ายสองร้อยอ่ะ ว้าร้อยอ่ะอ้า ตัวไม่แตกได้เหรอ ไม่แตกได้เหรออะไรได้หรือ โอ้ ฟรีไปแจกไหนนะอะไร โอ้โห ไม่รู้สามร้อยกว่าบาททุกคนนะตอนนี้ มาไล่กันต่อ โอเคมาดูเลยนะคุณฟรีต่อ แดงเนี่ยสองขีดมีต่ออยู่ นะยุ่งเลยอย่าบีเกอร์บอกแล้วอย่าบีเกอร์นะ เนี่ยได้ไปเรื่อยเลยนะโอเคมา ไล่ต่อทุกคนโอ้ตัวนี้หมดคือพอแล้วนะลูกนะไม่อยากเล่นเยอะไอ้เหี้ยกูเกือบตายเมื่อกี้ไม่ได้ทุนคืนแล้วนะเล่นเล่นเล่นได้เลยเนี่ย โอ้โหเลยต่อ รวยต่อ เซ็ตย่อสูบบอกสองใจใคร <laughs> มาดูมาดูกัน ไปแล้วน้องไปแล้วนะ เอ๊ะไม่อยากเล่นแล้วอ่ะพวกเราติดทุนคืนกลับได้แล้วอ่ะ ไอชิปมีเหตุผลอะไรที่ต้องเล่นต่ออ่ะตอนเนี้ยเหตุผลคือมีอย่างเดียวเลยนะคลิปยังไม่สิบนาทีไอ้ที่ เหตุผลเดียวเลย เฮียมึงไม่มาตอนแบบเก้านาทีว่าฟรีอ่ะไอ้เฮียแต่ว่าถ้าถึงตอนนั้นกูคงตายไปก่อนแล้วเนี่ย โอเคโอเคไอ้อภัยได้แต่ว่าขอข้อมูลหน่อยเออพ่อเฮียถือว่าให้กำลังใจกันนะ โอ้ถือว่าช่วยๆกันนะเฮีย มาดีโอ้แต่ฟรีนี่ทำให้เรารอดได้เลยนะทุกคนนะต้องโอ้ขอบคุณฟรีครับปกติผมจะด่าฟรีสปินชิบหายไปวอดเลยแต่วันนี้ขอขอบคุณครับนะ มาแต่ที่กูต้องพูดถึงเนี่ยคือ combo นอกแล้ววันนี้เพราะฟรีฟรีวันนี้ทำดีมากแต่ว่า combo นอกจองหนึ่งมันหายไปไหนทุกคนคำถามตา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 ถามมาตาถามมาตาตอบมาโอ้ฟรีไม่มา โอ้ สองตัวสองตัวสองตัวทำไม อีสิบแปดรอบกูพอแล้วนะทุกคนนะ มามา โอ้ยโอ้ยสองคนพออยู่ทุกคนอยู่ข้างบนเห็นแวบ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 สองขีดปากเขาหายเย็ดแค่สี่ร้อยมาดิ มาดิ เออ มารัวเลยมาหาน้องสาว มาสิบหกรอบทุกคนโอ้โหไม่มีต่อต่อ กระจอกมากเลย นี่จะเอาให้ถึงพันนี่เนี่ยเอ้ยถึงพันจีนะ โอ้ยถึงพันดีนะ กราบละ พันหนึ่งเนี่ยกูจะไม่มายุ่งวุ่นวายกับมึงเลยคือกูจะไปจริงๆคือแบบว่า ลาโลกลาขาดลาจากบายบายมาเลย เออเพราะฉะนั้นแล้ว ช่วยกันทำมาหาแดกกันหน่อยนะ ช่วยทำมาหาแดกกันหน่อยเด้อ มายังไง วิวเวอร์โอ้ย สายสัตว์นะครับโอ้โหยังสวยแบบไม่ต้องแต่งหน้าเลย free spin เออขอแบบมูจิก็ได้กูขอไม่เยอะกูขอสี่ร้อยพอเพื่อนกูขอสี่สองร้อยพออ่ะไอ้เหี้ยถึงพันอ่ะขอไม่เยอะเลยนะถือว่าช่วยช่วยกันช่วยช่วยกันดีแดงต่อแดงต่อแล้วยังไงแดงต่อแล้วยังไงอ๋อ ขออีกร้อย อีกสองร้อยแล้วกัน นะพันอีก อีกสองร้อย คือมึงให้กันหรือโบโบฟรีครับ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ เอาไงดีเอาไงมึงนี่ ร้อยห้าสิบมึงไม่เอานะ กูด่าพ่อตายจริงด้วย ฟรีทันทีจ่ายมาสองร้อยกูด่าพ่อตาย อ่าเรียบร้อยกูถึงพันหนึ่งก็จริง แต่มึงโดนด่าพ่อตายอยู่ดีนะทำไม เราด่าพ่อตายอยู่ดี โอ้โหเหี้ยจัดเลยฟรีคือไม่น่ามี combo แล้วทุกคนถ้ารอบนี้มี combo กูให้ ให้เตะนี่ไงรอให้มันจบก่อนแล้วค่อยพูดเนี่ย ไอ้เชี่ยร้อยหกสิบหกบาทคืออะไรอ่ะ โอ้ว้าว อัดเทอร์โบแม่งดิ อัดแม่งอัดแม่งอัดแม่งกดไปเอาให้ถึงพันขึ้นไปอีกรอบกูบอก มามาเลยไวช่องสองแดงแดงช่องสามโอ้โหไม่มี ยิ้มสองบาทโอ้โหนึง มา อือ บาครั้ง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  สี่เหลี่ยม โอ้เจ็บปากอ่ะไปร้อนมา โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บไม่ไหวไม่น่าเป่าลมใส่ปากกู โอ้เจ็บจริงเจ็บจังโอ้มามา ปอมือ โอ้ยผมมือดาไปพันสองโอเค กูรอดแล้วครับเพื่อนๆครับ โอ้นะทุกคนนะเออคลิปวิดีโอนี้ก็บวกนะครับโอ้แต่เกือบตายหลายรอบมากนะทุกคนนะหลายรอบเฮียเลยรอบเดียวนะทุกคนนะแต่ก็ไม่เป็นไรก็คลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้เลยละกันนะทุกคนนะถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะคิดเห็นกันยังไงนะทุกคนนะช่วงนี้เกมอะไรโดนเกมเฮียอะไรเส้นหยอกไปบ้างโดนดูดไปบ้างนะก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมกันหน่อยนะครับผมจะได้รู้ผมจะได้ไม่ไปเล่นนั่นเองนะทุกคนนะเออแค่นี้เองโอเคนะใครสนใจเข้ากลุ่มโมดัสจามนะทุกคนนะก็สามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์แรกของผมได้เลยโมดัสจามเองก็เป็นตัวกลุ่มที่แจ้งอัตราการแตกนั่นแหละทำให้รู้ให้เรารู้ว่าเกมไหนเนี่ยควรเล่นที่สุดในเวลานั้นๆนะใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ได้ได้เลยนะครับผมจะปาหมดไว้ให้วันนี้นี่คือผมนะ THEGOOD SLOT นะทุกคนนะก็ขอไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้า บุยบุย